ครับ สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง FC แฟนช่องมหาเฮงม่วนชื่นเนาะครับเนาะ เอามื้อนี้ได้ยินข่าวแว่วๆ เนาะครับเนาะ ว่าปู่เพิ่นสิออกตั๊กแตนใหม่ครับผม ตั๊กแตนที่ว่านี่ก็คือมอเตอร์ไซค์สองล้อปู่เด้อครับเด้อ มารอเบิ่งบรรยากาศไปนำกันครับผม แอดมินก็บ่ทันได้เห็นเนาะ ได้ยินแต่ปู่ว่าเนาะครับเนาะ ไปเบิ่งบรรยากาศนำกัน ปู่เพิ่นสิเว้าอีหยังแหน่เนาะครับเนาะ
ถ้าเบิ่งเด้อ จักหน่อยนี่ล่ะ ถ้าเบิ่ง มาคักมาแน่ ถ้าเบิ่ง สองล้อพ่อกับมึง
โอ้
สองล้อแดง อีนางหลาบ่ไปดอก ว่าซั่น บ่ไปบ่ได้ ไปมื้อนี้ต้องไป ต้องไป ต้องไป พ่อก็ไปเอาคันนั้นซะ คันว่าก็ออกมา
โอ้
รู้จักว่าพ่อเป็นหยังคือให้เอามา เป็นของดี
โอ้
เป็นของดี
อยู่รถคันนั้นบ่ปู่
อยู่ในรถคันนั้นล่ะของดี
ครับ
แต่พ่อเห็นที่จอดรถ 15 บาทนั่นล่ะ พ่อเฮ็ดเตรียมไว้ ถ้าเบิ่งแล้วว่าเสีย
ครับ
จักมากะมา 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 บ่แม่นมาแล้วท่าน กำลังมานี่ล่ะ
กำลังมาบ่ปู่
เออ เขากำลังจะเอามาส่ง
โอ้
อีนางหลาว่า เอ้ย ขี่คันใดก็ได้ดอก ไม่เยอะจะสิเอาเฮ็ดหยังมา บ่ได้ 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 ไปเอาร้านนี้ สีแดงๆ เพราะว่า สีอื่นบ่เอา บ่เอา บ่เอา พ่อบอกไปได้ ถือไง
ครับ
เขาได้ถือ ไปเอารถ เอาคันนี้ล่ะ พ่อว่า มันจะเท่ เท่คือหยัง ถามว่าพ่อสิขี่ให้เบิ่ง มาคักมาแน่
เป็นสายแว่นนะบ่
เอ้า เพราะมันธรรมดาเด้ ปาทิเถา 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 เอาผ้าพาดว่าขาร่องเบิ่งว่าสิเย็นเชียงเชียงอยู่ได้เนาะ
<laughs>
ใช้ผ้าชะโลง
โอ้ย
ใช้ผ้าชะโลงขับ ขับได้อยู่เด้ คันย่านมันปลิวกะเฮ็ดคือจังกะเบนน่ะนะ
ครับผม
ขับไปเลย ปาทิเถาว่าชื่อสิคักเถอะ ปาทิเถา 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 มีแต่สีแดงๆ มื้อนี้มีแต่สีแดงๆ มาแดงพ่อก็มาติดให้แล้วเด้อ เบิ่งเอาเด้อ ทางหน้ามือเด้อ มาแดง
ครับผม
เห็นมาแดงไป มาแดงก็ได้ เออ เอาหยังมาถวายพ่อลูกมา
เอาอันน้ำ
เออ เอาน้ำมา น้ำหยังมาลูก
จ้ะ เออ น้ำกับอันปลาหมึกมาถวายปู่
ปลาหมึกปลาเต๊เออ อันเขาเอาน้ำมันมาลูก
จ้ะ
จากมาขอโชคขอลาภขอโชคขอหมานำอีพอนั่นแหละแม่มาลูก
จ้า
ถามว่าเคาะเข็นเว้นหายว่าไม่ ถามว่าที่มีโชคมีลาภมีโชคมีชะตัว
อืม
ได้
คันว่ามีว่าได้มาได้มือ
อ
ได้บ่ปู่
ได้แท้ได้แท้หวานปาที่เข้าปา
ืม
อืม
ที่เข้าปาที่เข้า ว่าที่ได้หลายแท้
ให้ได้นะเถอะปู่
ปาที่เข้ามาแดงกำลังสิมา อันล้ออันนี้ท้องล้อดิว่ามันที่ล้อดิ
โอ้
ที่ล้อพ่อก็ได้แล้ว
ครับ
เขาเอามาติดหายทั้งหน้า เอาบักเสียจวน
อื
เขาเอิ้นบักเสียจวนเอามาติด
ม อืม
เอามาติดเป็นมา
ครับผม
โดนไปเลย เพราะมันธรรมดาธรรมดาติดแล้วครบเครื่องแล้ว
อืม
ครบเครื่องแล้วได้บ่พอครบเครื่องแล้วลูกแล้ว
ครับผม
ได้อยู่หรอกให้จังไรก็ได้พอแม่นอาทักหนามาอันนี้บอกแล้วนั่นได้เขาชื่อให้ว่ารู้แท้ เอา ได้เยอะหรอกได้เยอะหรอก เยอะแดงๆมาหลายเยอะแดงๆขั้นกำลังสีมามันแมนมาของแท้ ของแท้
โอ้เขาสิมา
ของแท้ของแท้ของ
สองล้อนี่ติปู่
แมนกำลังสีมากำลังสีมากำลังสีมา
ว่าไปเบิ่งอยู่ไสน้อบาด
กำลังสีมา ไม่อยู่ทันกว่าไม่หวังเบิ้งดูดิ
แม่มีอยู่แม่นบ่ครับ
ไม่หวังเบิ้งไม่หวังเบิ้ง
อืม
ว่ามันอยู่ท้ายมันนี่
โอ
ว่ามันอยู่ท้ายมันนี่
้
แม่นเขาคือหูจัก
<laughs>
เขาคือหูจักที่นั่งนั่งนอน จังที่จังไหมจังที่จังไหมมาเห็นคัก เห็นคักเห็นแน่เนาะ
หมายเลขสองล้อสิให้โชคงวดนี้บ่ปู่ฮึฮึฮึ
ได้วันนี้ได้วันนี้ได้วันนี้ยันบ่ทันได้เฝ้าไปเอายันบ่ทันได้เฝ้าไปเอา
อืม โอ้ย่านมันมาบ่ทัน
ยันลงยันหลานบ่ได้
ครับผม
เว้าแล้วไหนกับบ่ทำดอก เว้าแล้วก็ลืม ขั้นพอเว้าตัวนึงแม่แม่ไปเอาตัวนี้ เอาตัวนี้
<laughs>
คักแน่กันยังได้กระสอบนึงผู้ละคน
อืม
ได้กระสอบนึงก็ไม่แล้วผู้ละคน
หนึ่งเข้าสุกพุ่นละปู่เอ้ยลอตเตอรี่นะ
ตั้งว่าน่ะตัวมาเอาคักเอาแน่แท้พอว่า
<laughs> อืม
เอายัดหมอนนอนได้เด้อ
<laughs>
ช่วงไหนเอาหลายๆหน่อยไว้ก็ยัดหมอนได้จะทิ้งแล้วเสียดาย
เออ โอ้
เลยยัดพันหมอนหมดละ
<laughs>
อันคือกับวิ่งอยู่ดอกว่า
โอ้ครับผมมันมีหลายรางวัล
แต่ว่ามันก็หลายโพดหลายเกิน เอาโพดเอาเกิน
ครับผม
ให้มันจบมาไม่เงิน
อ
พอมาไม่เงินดอกว่าได้ชื่อหลายดอกเธอละใบทักใบตัวพอนั่นน่ะ
ื ม
ว่าเท่านั้นเนี่ยใช้ทุกปุ๋ยก็ได้
<laughs>
มาที่เธอพอว่าเอาคักเอาแน่อีนั่งสมพรแทงเอาคัก
ครับผม
อีนั่งสมพรก็ได้แล้วพี่
เพิ่นก็ได้คือกันแม่นบ่ปู่
ได้คือกัน ได้แล้วอีนั่งสมพร
ลูกลูกนี่ได้ไปปู่
อีนั่งว่านี่ ที่เอาเพิ่มอยู่ว่าจัน ได้อยู่หรอกแต่ว่าที่เอาเพิ่มอีกก็ทันว่า
โอ้ โอ้เพิ่นได้แล้ว
ได้ไหม
อ้าว
เอาน้ำมาถวายพรเนี่ยเอาน้ำมาถวายพร
อืม
เอาเออเอาเขาแล้วเขามาลูกให้มึงโชคมึงดาบมึงโชคมึงหวานก็ดูเด้อ ให้หูเหลืองเหลือง เอาให้กิจการงานเจริญก้าวหน้าเด้อลูกเด้อ ทำมาค้าขึ้น เฮ็ดหยังบ่สมพอได้ก็ให้ได้ บ่สมพอมีก็ให้มี ถามว่าสิมีรางวัลมีอยู่แล้วลูกเด้อ มีโชคอยู่ดอก พอเบิ่งดอกขันดอกไม้สิมีโชคอยู่ ก็มีโชคอยู่ดอก จั่งเข้ามาหาพ่อมื้อนี้ มื้อนี้มื้อฉันวันดี
ครับผม
มื้อฉันวันดี หลังคาก็มาแหละ สีแดงแดงแป้งแป้ง มาแดงกะแดงแป้งแป้ง อันท้องล้อกะแดงแป้งแป้ง กำลังสิเข้ามา กำลังสิเข้ามา ถามว่ารถคันนี้สิค้ำสิคูณ ค้ำคูณค่ะ ได้แท้
โอ้ ครับ
ได้แท้ ไม่หวังเอาอยู่แล้วลูก ไม่หวังเอาอยู่แล้วลูกเด้อ เดี๋ยวจั่งเบิ่งรอบๆก็ได้ เบิ่งรอบคันก็ได้
ครับผม
พ่อนั่นล่ะพาไปเอา เขาถือว่าเอาล่ะ พ่ออยากได้เนาะ เพราะว่าหามันเท่ เพราะว่า มันบ่คือหมู่ดอกนี่
ครับ
มันเป็นจังไดเนาะ คือตักกะแตงไง
<laughs>
มันเป็นไงไงนั่นล่ะ เป็นตานั่งอยู่ เพราะว่าลองมองกันนะ
สี
แดงๆ มันเข้าคู่กันแท้ เพราะว่า มันเข้าคู่กับรถคันใหญ่ของพ่อแท้ มันเข้าคู่กันนี่
เข้าคู่กันเลย
เข้าคู่กันเลย ถ้าเบิ่ง ถ้าแบบว่าเทียสีแดงเป้งๆ ว่าไปตาฮักแท้คันนี้ เพราะว่า เห็นปั๊บเลย ปั๊บเลย อีนั่งหล่ะ ว่าเอาดอกว่าฉันสิมือไปเอาคันนั้นหยุด เพราะว่าเอาคันนี้ เอาคันนี้
เอาคันนี้เท่านั้น
คันนี้ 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 เพราะว่า ก็ได้สัตว์ตัว
ครับผม
จักหน่อยเขาก็เอามาให้ว่ะ จังเบิ่งเด้อ
ครับ
ได้เบิ่งอยู่ดอก ได้เบิ่งอยู่ดอก อดใจรอ มานั่นก่อนเนาะ
ครับ
พ.ศ. นี้แหละ
<laughs>
แม่นว่าอีนางนาคน้อย ไม่นานเกินรอ พ.ศ. นี้แหละ กำลังสิมา กำลังสิมา บ่ได้เปลี่ยนตัวใหม่ดอก ครับ ตัวเก่านั่นล่ะ ลองเบิ่งดู พ่อไปเรียกเอา มื้อที่แรกคัก
ๆ โอ้ มื้อแรก
มื้อที่แรกคักๆ ครับ มันสิตรงบ่ตรงก็ถามเบิ่งถัดตัว เอาถามเบิ่ง ถามเบิ่ง ถามเบิ่ง ถามเบิ่งว่ามันสิแม่นบ่ เอา พ่อให้จัดคิวรอนะดิ นี่ดิ นี่ดิ พ่อให้ทางหน้าไปเรียบร้อย หม่องจอดรถ 15 บาทก็พอ พ่อว่า ห้ามเอาเกิน รอบเดียว ว่าไม่ดับรถเขาว่า เริ่มสองรอบขึ้นกัน
แม่นปู่
สองล้อก็ 15 หกล้อก็ 15 10 ล้อก็ 15 เอาเท่ากันหมด บ่ลำเอียง อีนางสมพรมาก็เก็บคือกัน เก็บ 15 บาทหมด ผู้ใดมาก็เก็บหมด อีนางนาคน้อยก็สองล้อได้พอ เอาคือกัน เอา 15 คือกัน ถามว่ามาเพียง แล้วพอจักหน่อยก็มา จักหน่อยก็มา จักหน่อยก็มา ต่อตึ๊กเอาไปต่อถ่ายเลย
โอ้
เอาไปต่อเลย ว่ามันสิงามปานไหนเด้อ
ครับผม
สิเท่ปานไหน เอาความแท้ไปผูกไว้ได้เด้อ
เออ
อาจจะเท่าสัญลักษณ์นี่
เออ
สัญลักษณ์ของพ่อ
โอ้
เอาผ้าแพรผูกคอมันไว้ได้ คักใน คำคุ้ม คำคุ้ม เอาหาเจ้าหญิงไม่แห้งแล้วลูกเด้อ
ครับ
เอาหาไม่ชอบไม่หลับไม่ชอบไม่หวาน อีนางหลากับบักหลานี่ว่าใครอยู่ดักสิได้อยู่ดัก จะคิดหลาย จะคิดหลาย คิดได้ไหมนั่นคิดหยังกะดักกะอยู่
อันคือละปู่ อันหนึ่งหันบ่ได้นำเพิ่นเนาะ ปู่ว่าให้เอาน้ำมาถวายรถหนึ่ง ก็เลยบ่ทันได้โชคได้หมานอยู่มื้อนี้เลยเอามาส่ำนี้ก่อน
เออ บ่เป็นหยัง บ่เป็นหยัง
เอามาเป็นรถ
มื้อนี้ก็เอาถ้าทันตัว
จ้า
มาที่ได้เด้อ คันเอามาถวายน้ำพ่อกับของแท้อยู่นี่ แล้วว่า เพราะว่าคันเอาน้ำมาถวายพ่อนั่นล่ะ มันสิได้ เพราะว่ามันสิได้ มาขั้นไหนแต่ขั้นนั้นล่ะ มันแม่นอีหลีติล่ะพ่อ ถามว่าเอา โชคไผโชคมัน โชคไผโชคมัน อีนางหลานี่ก็มาชกกันเขาเลย ผู้ว่าสิเอาน้ำ พ่อว่าเอาน้ำมาถวายพ่อเด้อ พ่อว่า
ครับ
ว่าซั่นได้ งวดหน้า ได้งวดนี้เฮ็ดเด้อลูกเด้อ
จ้า
ได้งวดนี้จังเอามา ไปลดลด ได้อยู่ดอก ได้อยู่ดอก ถึงมีโชคมีลาภ มีโชคมีหมานอยู่ดอก คาใจที่มันแม่นว่าเนาะ เป็นนำว่าเอาน้ำไปถวายแล้วนั่นน่ะ ได้ว่าถือว่าซั่น มาคักมาแน่ แม่นว่าแม่นความพอ
คาใจอีหลีล่ะปู่
แม่นความพอว่า เอาไปถวายก็ เพราะว่าเฮาบ่มีเงินว่าซั่น เอาถวายเท่านี้ก่อน ได้ซะก่อนจั่งสิเอามาให้ใหม่ว่าซั่น ได้อยู่ดอก
เออ สีแดงนี่ล่ะ ไปมัดใส่กับอัน
ได้อยู่ดอก
ม้าแดงเพิ่น
ได้อยู่ดอก ได้อยู่ดอก
ม้าแดงเพิ่นสิมาผูกไว้เล่นบ่
เออ เอาผูกไว้เลย เอาผ้าแพรผูกไว้
นี่ล่ะผ้าแพรแดงๆ
ผูกคอมันไว้เลย เฮ็ดจังได๋ก็อยู่ เฮ็ดจังได๋ก็อยู่
โอ้ อยู่แท้เลย
ผ้าแพรไหมพอคักๆ เดี๋ยวพ่อสิไปเรียกผ้า
เออ
ได้ครับ เป็นไงเงา
เอาได้อยู่ดอก ได้อยู่ดอก เอาจังซั่นเด้อลูกเด้อ
ครับผม
เอา ให้มีโชคมีลาภ มีโชคมีหมาน ถามว่าชักกันจังเนี่ย
ครับ
จ้า
ข้าจะสั่นว่าไอ้น้ำเขานี่
สิเบิ่ง จ้า สิเบิ่งม้าแดงแต่กับตั๊กแตนแดง
เออ ตั๊กแตนเขา เออ ตั๊กแตนยงโย สองล้อ ไม่สองล้อก็มี สองล้อก็ให้โชคได้คือกันนั่นแหละ
ครับ
ถามว่าทางไหนพ่อสิขับให้ว่า เอาผ้าแพรผูก ปีแวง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 ผูกว่า ว่ามันธรรมดาเด้
ครับผม ตามนั้นนะครับเด้อ เอารอติดตามเบิ่งตั๊กแตนปู่เนาะ มีโชคนะครับเนาะ